GIC Terminal สถานีชาร์จรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่พร้อมด้วยร้านอาหารชั้นนำ ร้านกาแฟ ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านนวดสุขภาพ ห้องน้ำที่สะอาด มุมสวนสวย โรงแรม และสถานีชาร์จในอาคารจอดรถมากถึง หนึ่งร้อย สถานี เป้าหมาย ยี่สิบสอง สถานีบนทางด่วนแผ่นดินทั้ง สี่ สาย ระยะห่างแต่ละสถานี หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และให้บริการ GIC Application ที่สามารถค้นหาสถานีชาร์จ จองการชาร์จ ชำระเงิน คำนวณระยะทาง และแบตเตอรี่ที่เหลือ เพื่อแนะนำการชาร์จในสถานีต่อไป จองที่พัก แสดงรายการร้านอาหารในแต่ละสถานี และบริการเรียกรถฉุกเฉินที่มีระบบชาร์จไฟฟ้า ระบบพลังงานเป็นการใช้พลังงานทดแทนแบบหมุนเวียนเป็นหลักที่ได้พลังงานผสมผสานจากโซลาร์เซลล์ Wind Energy Grid and Battery Storage และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Good Innovation Corporation นวัตกรรมพลังงานแห่งอนาคต